สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาแนะนำวิธีการตีเส้นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ซึ่งมี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบแรกแบบตัดเส้นสนามนะครับ ใช้หญ้าเทียมสีขาวหรือสีต่างๆ ที่เรากำหนดนะครับ ตัดแล้วก็ติดเข้าไปด้วยกาวนะครับกับพื้นสนามครับกับอย่างที่2นะครับคือการทาสีเส้นสนามครับเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับว่าสนามนี้นะครับที่ชลบุรีสปอร์ตคลับอันนี้มีทั้งทาสีแล้วก็ตัดเส้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าระหว่างทาสีกับตัดเส้นเป็นอย่างไรบ้าง และข้อดีข้อเสียของการทาสีและก็ตัดเส้นสนามนะครับ เส้นที่เราให้ดูนะครับอันแรกนะครับก็คือเป็นการทาสีนะครับ จะสังเกตว่านะครับขอบด้านข้างเนี่ยจะไม่มีเห็นรอยต่อใดๆเลยนะครับ ก็คือลดรอยต่อนะครับสำหรับการทาสีนะครับ แล้วพอหญ้าเทียมมีอายุการใช้งานระดับหนึ่งแล้วเนี่ยการฉีกขาดก็จะน้อยนะครับ ถ้าเราทาสีนะครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือสีจะลบเลือนนะครับ จากการใช้งานประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือน แล้วก็ต้องทาใหม่นะครับ ทาใหม่ก็ทาตามรอยเดิมนะครับ ประมาณนี้ข้อเสียของเขาคือต้องมีคนงานในการทาสีนะครับ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายในการทาสีนะครับ ค่าสีต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเส้นสนามที่ทำการตัดเส้นนะครับ ก็สังเกตว่าก็จะเห็นรอยต่อหน่อยฮะ เวลาหญ้าเทียมเสื่อมสภาพไปก็รอยต่อตัวนี้ก็จะมีโอกาสเปิดในระยะยาวนะครับ อย่างเช่น 5 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือติดเส้นไปแล้วก็จบเลยครับตลอดอายุการใช้งานนะครับ ข้อเสียก็แค่ในเรื่องของเห็นรอยต่อแค่นั้นเองนะครับทางลูกค้าเองก็ลองพิจารณากันดูครับว่าแบบไหนที่เหมาะสมและตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ ก็เลือกได้เลยครับ เราจัดการได้ทั้งสองแบบสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับสำหรับผู้สนใจทำสนามบอลหญ้าเทียมติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ